สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ พามาเก็บเห็ด วันนี้ไม่ได้มากับพี่น้ำมาเจอมากับสเน็กสองคน ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดไหมดอกพี่น้องอัน ไม่ได้มาสองวันแล้วแต่ว่าก็ แต่ก็คิดถึงอ่ะคิดถึงป่าเห็ดพี่น้องฝนมันก็ตกอยู่เด้ตอนนี้มันลินลินลินอยู่เนาะค่ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันเลยนะจ๊ะเด้อว่าจะมีไหม ใส่แว่นมาพอมันเนี่ย
น้องเจอแล้ว
สเน็กเจอ สเน็กเจอพี่น้องจ๋าคิดว่าสิบ่ได้มากับสเน็กสองคนจ้ะนี่เคสขาลาย อู้พี่น้องงามงามจ้าดู งามดอกแรก ดอกแรกแหกหมานบ่
มาตัดไหม
ดอกแรกแหกหมานอ่ะ
ตัดไหม
สเน็กลองตัดดู
ตัดยังไง
ตัดหน่อยๆดูดูสเน็กตัดเออเออเออ เออพอละพอละสะอาดแล้วนะเอาใส่คู่ ไปหาต่อพี่น้อง หาซอยกันหาซอยกันวันนี้ใส่แว่นมาจะเห็นบ่ นี่นี่นี่พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวจะหมุนไปเอา โอ้โอ้หมายจำตาเถายังดูนะ เห็นไหมพี่น้องเห็ดขาลาย ใช่ลูก
ใช่ไหม
ใช่ โอ้แต่ก็จะเถาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเบิ้ง
ปาดคอมันตายซะ
<laughs> เอาไว้ให้มันเกิดใหม่ เอาไว้มันเกิดใหม่จ้ะ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องกำลังยืนเอากระเป๋าใส่ของอยู่เอาของใส่กระเป๋า นี่
ไม่ได้ตัด
เน็กก็จะตัดอีกแกพี่น้องเอ้ยขาอย่างยาวอู้มันมาเด้อพี่น้องเด้อ ตาข่อยแห้งว่าดีอยู่อ่ะ อุ้ยตัดออกหน่อยเดียวพอน้องมันสะอาดล่ะ ถุงมือก็เอามาขางเดียวเออพอละลูก แดดจะออกก็ออกซะเด้อน้องเน็ก
อืม มองได้ชัด
ใช่พี่น้องฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกอยู่นี่แหละ ตาดีๆมีแบล็คเบอร์รี่ด้วย แบล็คเบอร์รี่ไปหาทางอื่น
อุ้ยตรงนึง
อุ้ยนี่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 พี่น้องเห็ด
อุ้ยอีกตรงนึง
อู้ไหน ไหนสเน็ก
นี่
เออพี่น้องเห็ดผึ่งขาลายยังได้น้อยอยู่เลยไหนโอเคนี่ไงสเน็กเจอ
นี่ไหม
มันอยู่ในใต้ขอนไม้นี่อะ
กดตัด
สองดอกพี่น้องงามๆสเน็กตัดวางไว้ตัดตรงต่ำๆแต่นี้ก็ถ่ายด้วยสเน็กอยากตัดพี่น้อง มีคมไหม ตัดออกอีกอ่ะมันเปื่อน เออเออช่วยกันทำมาหากิน มานำกันสองคนพอได้มีหมู่คุยพี่น้อง มาคนเดียวก็รีหรือเออใส่คู่ อันนี้อะไรนี่
ไม่รู้อ่ะ
คือเป็นศาสตร์นี่นะของ โอ้ยนี่ก็ขาลายน้องแต่ว่ามันเถาแล้วรอยถากมันกินจ้ะ รอยถากมันกินนี่
ใช่ไม่เจอไม่เจอ
รอยถากมันกินละ อู้นี่นี่นี่น้อง อุ้ยก็เถา
อู้
ก็โดนฝนพี่น้องจ๋าก็เละๆเฮ็ดขาลายมันจะเละแบบนี้แหละจ้ะถ้ามันโดนฝน นี่ อาปาด โดนฝนแล้วมันจะอมน้ำ เป็นหมึกเมือก ตัดออกเลยนี่นี่ตรงนี้
เต็มเลย
ตัดกึบเลยอืม เออ หาต่อ
จริงนี่ก็เห็น
อุ้ย ดอกอะไรนี่พี่น้อง ตายเน็ก
แม่มีสองดอก
เออฝั่งนู่นด้วยนะอุ้ยฝั่งนี่อะไรอ่ะ อุ้ยเหลือครึ่งเดียวเฮ็ดขาลายพี่น้องเหลือครึ่งเดียว อุ้ยอันนี้
มีจิมุ
โอ้ ยได้จีล่มตาย
มีจิมุ
อุ้ยมีดอกน้อยด้วย
ไหนดอกโอ้
อุ้ยพี่น้องขาลาย ดอกเริ่มเทิมนี่อีกดอกหนึ่งนี่สเน็กดูดีๆเด้อลูกเด้ออันน้อยๆเพิ่งเกิดมาเนี่ย อุ้ยตะปุติปิ
แม่
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าไปจับมั่วเด้อ นี
มาตัด
่ ตัดขางามๆจ้า เอาวางไว้ก็ไม่
เย้
เออสเน็กให้แม่ตัดเองไหมสเน็กเอ้ย เอออ่ะ ดอกน้อยๆพี่น้อง
โอ้ยจะตัดหัวมัน
น่ารักจัง อืม เอากล่องนี้คือมัวแท้ นี่อีกดอกหนึ่ง
แม่
น้อยๆในกระเป๋า
ขาตั้งกล้องเหรอ
อุ้ยขาไม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ขาอย่างใหญ่ นี่ทุกคน <laughs> อ้าวสเน็ก กล้องนี้มันไม่ค่อยชัดนี่มันมัวอะไร
ตัวหนามหรือเปล่า
ไม่ค่อยโฟกัส นี่ตัดแต่สเน็กนี่คู่ของเราพี่น้อง อันนี้เหลือครึ่งดอกพี่น้อง
แกมันดอกนะ
อู้นี่อีกดอกน้อยนี่ก็ยังน้อยอยู่เลยแล้วไว้ก็เกิดอีกนี่
ปล่อยมันไปก่อนนะเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเราดองมัน
อู้เน็กมันตันอยู่นะลูกนี่
ฮะ
พี่น้องมันตันอยู่นี่เอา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  เอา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 มันตันอยู่
ตันอะไร
มันแข็ง นี่เห็ดของเราพี่น้อง <laughs> ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะต้องใส่แว่น <laughs> จักเท่าไม่เท่า
อีกอย่างหนึ่งแม่
ไหน โอ้นั่นเห็นละ อุ้ยเนี่ยคือนักเถอะลูก เออ นี่พี่น้องดอกใหญ่ๆตัดออกทีละจุก เออ
อีกดอกหนึ่งไปเก็บ
เออ นี่อีกดอกหนึ่งสเนคเห็นคนละดอก <laughs> เฮ้ยนู่นอีกดอกหนึ่ง
หาไหน
นู่นใช่ไหมน่ะดำๆน่ะ
ไหนวะ
อุ้ยแดดออกอีกแกพี่น้อง
ไหนวะ
นี่นู่นนู่นนู่น
เออใช่วะ
ชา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  <laughs> พี่น้องอย่างงามเลยนี่ เห็ดขาลาย แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ อ่ะ
แม่ตัวนั่นนะตัวน่ะ
อุ้ยตัวทาก ตัวใหญ่เนี่ยมันมากินเห็ดเรา อันนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ สะอาดละ ตัดออกนิดเดียวไหมเนี่ยตัดเล็มออกเนี่ย
อ่าไม่ต้อง
โอเคไหนคู่เราเหรออืม นี่ก็ <laughs> โอ้ยพี่น้องดู <laughs> ทากกิน แย่งกันก็ทากพี่น้อง แต่ดอกงามอยู่ดูดูเห็นไหมทากอยู่กลางในเนี่ย <laughs> เอาไว้ไม่เอาดอกค่ะมันอันนี้พูดสงสารทากค่ะมันกินจ้ะ ไหน เออสเน็กเจอดอกนี่ โอ้ย เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอัน เห็ดผึ่งเนยพี่น้อง แต่นิ้งไม่เอาดอกนี้ไม่เคยกิน
เหยียบจริงนะ
คนอื่นเขากินอยู่ แต่นิ้งบอกกิน นิ้งไม่กินนิ้งก็ไม่เอา นู่นพี่น้องเห็นบ่นู่นน่ะ
ฮะ
อืม
งู
โอ้ยเห็ดเหลืองพี่น้องเอ้ย นึกว่าแต่เห็ดอหย่าง
นึกว่าแต่งู
<laughs> เห็ดเหลือง ผึ่งหวานหน่อยพี่น้อง ผึ่งหวานหน่อย ก็ไม่รอดเราไม่เอาดอกมันนุ่มแล้ว <laughs> ทั้งฝนทั้ง ทากกัดมันนี่เขียนอยู่ในป่าลึกเลยพี่น้องเท่าอีกวันอีกเออโอ้ย เท่าอีกแกดู สภาพ <laughs> เอาไม่ได้เลยพี่น้อง หยุดไปสองวันสามวันเฮ็ดเถ่าพะนะ ตายตาย เถ่าคือคนเก็บเลย <laughs> อืม อู้พี่น้องนี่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  นี่
เย็น
ขาลาย ขาลายจ้า ฝนกระตกไหมแก ฝนกระตก